I turn off the lights. I got off the wires.
มารี เบิร์นเนอร์สุดกลั้นเล่าปมเลิกกับกัน นภัทรพร้อมเผยยังไม่พร้อมเป็นเพื่อนกันตอนนี้ค่ะ รักรักเลิกเลิกกันหลายรอบสำหรับอดีตคู่หวานนางเอกสาวมารี เบิร์นเนอร์กับนักร้องนักแสดงหนุ่มกัน นภัทรค่ะหลังจากที่ได้ออกมาประกาศคบหาดูใจพร้อมกับปล่อยภาพสวีทสวีทให้หลายคนได้อิจฉากันในช่วงแรกแต่ก็มีเรื่องราวเข้ามาสร้างรอยร้าวทำให้ทั้งสองคนยุติความสัมพันธ์ชั้นแฟนโดยก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงก็ได้โพสต์ประกาศผ่านทาง IG ขอ move on จากความเจ็บปวดขณะที่หนุ่มกันเองก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาโดยได้ยอมรับว่าเลิกรากันไปแล้วและไม่มีโอกาส return อีกครั้งแน่นอนค่ะ และล่าสุดค่ะวันนี้สาวมารีก็ได้เดินทางมาร่วมบวงสรวงละครเรื่องใหม่พร้อมกับเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ได้ประกาศเดินออกมาจากจุดที่เจ็บว่าที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ที่เราเต็มที่ที่สุดแล้วความรักมันต้องสู้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่ปัจจัยรอบตัวแต่ละคนเงื่อนไขชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันเหตุผลไม่สำคัญสุดท้ายถ้าคนสองคนคนใดคนหนึ่งไปต่อไม่ไหวสู้ไม่สุดมันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ เมื่อถามว่าเห็นความพยายามเขาที่จะสู้ไปด้วยกันไหมสาวมารีได้บอกว่าก็มีเห็นชีวิตมีสมหวังผิดหวังแต่นอกเหนือจากความรักก็มีความรู้สึกอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องส่วนปัญหาหลักถ้าในมุมเรามองว่าเราเข้าใจกันแต่มันมีเหตุผลที่ไม่สามารถยอมกันได้เราเต็มที่มาตั้งแต่แรกแต่มันมีคนใดคนหนึ่งที่สู้กว่าเขาก็เต็มที่ของเขาแหละส่วนใครตัดสินใจพูดจบก่อนมันไม่สำคัญค่ะแต่ก็ยอมรับเรา move on เท่าที่ทำได้มือที่3ไม่มีแน่นอนเชื่อว่าระหว่างที่เราคบกับเขาทำตัวดีมากไม่มีใครผิดแต่คนเราโตมาไม่เหมือนกันความคิดมุมมองความรับผิดชอบที่ต้องดูแลก็ไม่เหมือนกันมันเป็นวิธีการเติบโตของแต่ละคนความต้องการของแต่ละคนเป้าหมายในชีวิตไม่ตรงกันค่ะ
Are done with me? It's just fired.
พอถามว่ายากไหมกับการตัดสินใจจบในครั้งนี้ สาวมารีบอกว่าไม่ยากที่ตัดสินใจจบ แต่มันกระทันหันอยู่ ถามว่าเป็นบทเรียนรักเลยไหม เรามองว่าไม่ใช่สิ่งที่แย่ แค่รู้สึกว่าในส่วนที่เราทุ่มเท เราอาจจะมากเกินหรือเร็วเกิน ทำให้เราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักของตัวเองในอนาคต และตั้งแต่เลิกก็ไม่ได้เจอเลย ไม่ได้คุยกัน แต่จะเป็นเพื่อนกันได้ไหม ตอนนี้ยัง แต่อนาคตไม่รู้ค่ะ ที่ทำงานก็คนละโซนกัน ความรักครั้งนี้สอนให้อย่ารีบร้อน แต่ถามว่าเจ็บสุดไหม ก็วัดกันไม่ได้ ความหวังมากก็ผิดหวังมาก เรื่องเขาโดนโจมตีหนัก เราไม่รู้จะพูดยังไง ยิ่งพูดเขาก็ยิ่งโดนด่า ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจอยู่ข้างๆ move on ไปพร้อมๆกัน ปล่อยวางเรื่องนี้ไปเถอะ ตอนนี้คงปิดใจไปก่อนค่ะ
It's just fire.